อันโตที่เห็นนี่ท้องแก่สิคลอดลูกเดือนนี้เด้อจ้ะพี่น้อง
แต่เมื่อละสี่โต้เอาแม่ลูกสองแม่นี่มันนะ สี่โต้
เรื่องเขาอันนี้ไว้เนาะเขาเครียดเลยนะครับ
มันก็ขายอะไรมันก็ไล่
พี่น้องพี่น้องยายมองสิพามาเมืองควายงามเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยอยู่ข้างๆบ้านยายมอง เมืองที่เราพี่น้องแต่ว่า
ตัวใหญ่ของแก่เขาท่านออก
อันควายดอนนั่นเท่าไหร่ ควายดอนหาหมื่นเด้อจ้ะควายที่อยู่ใกล้ยายมองนี่ล่ะกำลังแนมยายมองนี่ อาชีพเลี้ยงควายบ่แม่นอาชีพกระจอกเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่น อ่าเพื่อนบ้านยายมองเพิ่นเลี้ยงควายไว้ขายไว้โชว์นะจ้ะพี่น้องควายสมัยทุกมื้อนี้ แพงกว่างัวเด้อจ้ะพี่น้อง ปาดเมืองที่เราพี่น้อง ตัวไก่ยายมองนี่หลายปานใด
นี่บอกครับ
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
ห้าหกหมื่นห้า
อันนี้หกหมื่นห้าเด้อจ้ะพี่น้อง อันโตที่กำลังฉีดน้ำอยู่ล่ะ
ตัวนี้สามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่นพูนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกระจอกเด้ออาชีพเลี้ยงควายนี่เมืองที่ละพี่น้องเออ อันนะ เพิ่นเอามาเพิ่นเอาออกมา อาบน้ำทุกมื้อเด้อจ้ะพี่น้อง อันโตที่งามที่สุดอยู่ในคอกเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง อันวิธีเมืองควายงามจังไหนก็อธิบายแหน่
โอ้ จะแล้วแต่ผู้มากครับ
อันนั้นอันนะอันที่เขาเมืองที่เขาเมือง
ทุกมือนี่เขาก็เบิ่งที่ความสูง
ความสูง
ครับแล้วก็สายพ่อสายแม่
เออสายพ่อสายแม่
แล้วก็อัตลักษณ์ อัตลักษณ์ควายไทย
อัตลักษณ์ควายไทยเป็นจังไดเอาเว้าแน่
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่อง
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ข้อสามอ่องถุงเท้าขาว
ข้อสามหยังเกาะ
นะข้อสามอ่อง
สาม สามอ่อง
ครับ สันปคอข้อประเก๋ง ท้องก้นบาท
โอ้
แต่เบิ่งตำหนิหลายๆอย่าง
โอ้ เออ
ทุกตัวมีตำหนิ มีดีมีงามมาคือกัน
เออ
แต่ละตัวมันจะขายตัวมันเองครับ
จ้า อันเด้อพี่น้องเอ้ยยายมองน่ะมักหลาย อาชีพเลี้ยงควายนั่นรวยหลายล้านเลยเด้อจ้าพี่น้องเออ เมืองเมือง ถ้าติดต่อเมืองควายเบอร์หยังนอเบอร์หยังนอบอกเบอร์มาแน่ ศูนย์แปดหก ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าเจ็ดห้า เออเบอร์นี้เด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายมองเขียนไว้ให้ในคลิป อ่านเอา ควายคุ้นคนเด้อจ้ะพี่น้องบ่ตื่นคน นี่ละมาข้างบ้านยายมองนี่ล่ะจ้ะเมืองเมืองมาเมืองไกลๆเลยมื้อนี้ ควายงามแฮง อันอีกหาโต้เพิ่นพันได้เอาออกมาจากคอกเด้อจ้ะพี่น้องงามกว่านี้อีกได้พี่น้อง พี่น้องอันเพิ่นบ่อยากขายแยกเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยากขายอ่ะร่วมกันเพิ่นบ่อยากแยกควายเด้อจ้ะพี่น้อง ทั้งหมดนี่สองแสนเนาะ ทั้งหมดนี่สองแสนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ละ อันอยู่ในคอกพุ่นล่ะเท่าใด
บอกว่าขายครับผม
อ๋อเพิ่นสิขายแต่หาโต้นี่อยู่ในคอกควายงามงามกว่าตัวนี้เด้อจ้ะเพิ่นบ่ขายเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้มันละคุ้นคนเนาะ
ครับผม นี่เพิ่มเกิดป้าเพิ่มเกิดจับได้ไหม ไว้ในข้อคือไว้พัฒนาแล้วครับ
อ๋อ
พ่อพ่อแม่พ่อแม่เขามีสายพันธุ์อันนี้จะเป็นคนกล้วยไทยเฮาแบบ บ้านๆ
โอ้ยคุ้นคนคักเด้อจ้ะพี่น้อง เมืองที่ละพี่น้องควายเผือกคุ้นคนแห้งเนี่ยมองมาไก่แห้ง บ่เป็นหยังเลย อันโตที่เห็นนี่ท้องแก่สิคลอดลูกเดือนนี่เด้อจ้ะพี่น้อง อ่าควายตัวนี้ท้องแก่เพิ่นอาจสิหงุดหงิดแหน่เด้อจ้ะ เพิ่นสิคลอดเดือนนี้จ้ะ
สาม
คลอดวันที่สิบสามตุลา อันแม่ที่เพิ่นกำลังฉีดน้ำอยู่นั่นเพิ่นท้องได้เจ็ดเดือนเด้อจ้ะอู้น
แล้วเขาก็ว่าซื้อหาโต้ได้เจ็ด
อ๋อ ก็เลยเท่ากับว่าซื้อหาโต้ได้เจ็ดโต้ว่าติ อืม เพราะว่าท้องสองแม่ว่าติ
แม่สาวแม่แม่สาวอีกสองแม่
สองแสน อืม
หมูน้อยตัวนี้
อ๋อแม่สาวบ่นี่ที่เห็นนี่
นี่ครับแม่สาวแม่ดอน
บ่โอ้